สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยของฤดูร้อนนั่นเอง ถูกต้องค่ะ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศในฤดูร้อน การแต่งกายในฤดูร้อน ของใช้ในฤดูร้อน แล้วก็วิธีคลายร้อนและสถานที่ท่องเที่ยวในฤดูร้อนกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนความรู้กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการของประเทศไทยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะ ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมค่ะ กินระยะเวลาราวๆสองเดือนครึ่งนั่นเองค่ะ โดยในช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยของเรานะคะ จะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นะคะทำให้มีอากาศที่ร้อนนะคะเด็กๆ ซึ่งฤดูร้อนนะคะ ในประเทศไทยของเรานะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวค่ะ โดยเฉพาะเวลากลางวันนะคะ และเวลากลางคืนจะยาวนานกว่าเวลากลางวันด้วยค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆมาดูเรื่องการแต่งกายในฤดูร้อนกันค่ะ การแต่งกายในฤดูร้อนนะคะ เด็กๆควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าหรือมีวิธีการป้องกันตนเอง ให้ห่างไกลจากแสงแดดนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเลือกเสื้อผ้าที่ไม่หนามากนะคะ แล้วก็สามารถระบายอากาศ ระบายเหงื่อได้ดีค่ะ อย่างเช่น เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้นค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าโทนสีดำนะคะ ให้เน้นใส่เสื้อผ้าสีสดใสค่ะ เพราะว่าสีดำนะคะ จะเป็นสีที่ดูดแสงทำให้เรายิ่งร้อนค่ะ ข้อที่สามค่ะ ใส่เสื้อคลุม ใส่หมวก และก็แว่นกันแดดนะคะ เวลาออกแดด เพื่อป้องกันรังสี ยู วี นะคะ ที่จะมาทำร้ายผิวของเราค่ะ เรานะคะจะได้ไม่รู้สึกแสบร้อนที่ผิวค่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ทาครีมกันแดดนะคะ เพื่อช่วยป้องกัน ยู วี ค่ะ ควรเลือกครีมกันแดดที่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ และก็ยังต้องเป็นครีมกันแดดที่สามารถ กันน้ำได้ดีด้วยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักของใช้ในฤดูร้อนกันค่ะ หนึ่งค่ะ ร่มค่ะ เป็นที่รู้จักกันนะคะว่าร่มนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งกันฝนและกันแดดได้ค่ะ ซึ่งลักษณะของร่มนั้นนะคะ จะคล้ายดอกเห็ดค่ะ และก็มีด้ามยาวไว้สำหรับจับกางค่ะ โดยร่มมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถหุบเก็บได้นะคะ ทำให้เราพกพาสะดวกขึ้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ หมวกค่ะ เห็นได้ว่านะคะ คนส่วนใหญ่ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นเกษตรกรหรือว่าเวลาไปเที่ยวทะเลนะคะ จะนิยมใส่หมวกกันแทบทุกคนเลยค่ะ เนื่องจากประโยชน์ของหมวกนะคะ โดยเฉพาะหมวกที่มีปีกกว้างๆนะคะ สามารถกันแดดนะคะ และช่วยป้องกันผิวหน้านะคะ ไม่ให้ถูกแสงแดดทำร้ายค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตามปกติแล้วนะคะ หมวกยังเป็นอีกหนึ่งเครื่องประดับในการแต่งกายอีกด้วยค่ะ ข้อที่สามค่ะ แว่นกันแดดค่ะ ปัจจุบันนะคะ แว่นกันแดดได้รับความนิยมนะคะ เป็นเครื่องประดับตามแฟชั่น และยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมช่วยกันแดดค่ะ ถนอมสายตาจากการเจอแสงแดดจ้าๆได้ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ คนจะนิยมใส่ก็ต่อเมื่อต้องเจอแสงแดดนะคะ เช่นไปเที่ยวทะเล หรือว่าใส่ขับรถเป็นต้นค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ พัดค่ะ ซึ่งได้เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยคลายร้อนและก็แถมประหยัดด้วยค่ะเด็กๆ คือเราไม่ต้องเสียเงินค่าไฟนั่นเองค่ะ เป็นที่รู้จักกันมานานนะคะ โดยพัดที่กล่าวถึงก็คือ พัดแบบสาน ไม้ไผ่นะคะ ส่วน ประเภทของพัดนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะ นั่นก็คือพัดแบบพับ พัดแบบกลม แล้วก็พัดแบบขนนกค่ะ ซึ่งพอเวลาผ่านไปนะคะ พัดก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ จนปัจจุบันวัสดุที่ใช้ในการทำพัดนะคะ ที่เราเห็นกันที่มีขายตามท้องตลาดนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพัดแบบพลาสติกค่ะ เพราะว่าจะแข็งแรงแล้วก็ทนทานใช้งานได้นานด้วยค่ะ และอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ก็คือพัดลมและแอร์ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยู่บ้านนะคะ เด็กๆก็สามารถเปิดพัดลมหรือเปิดแอร์ได้ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์สองประเภทนี้นะคะ เด็กๆไม่สามารถพกติดตัวไปไหนมาไหนได้นะคะ จะต้องอยู่บ้านเท่านั้นนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เพราะว่าพัดลมกับแอร์นะคะ ต้องใช้ไฟฟ้าเป็นตัวช่วยค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ก็คือแป้งเย็นค่ะเด็กๆ แป้งเย็นนะคะ เป็นวิธีการที่ง่ายๆอย่างหนึ่งเลยค่ะเด็กๆ หลังที่เด็กๆอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเอาแป้งเย็นมาทาหรือโรยตัวได้เลยค่ะ ก็จะช่วยให้เด็กๆรู้สึกเย็นสบายได้เหมือนกันค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีคลายร้อนค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ทานไอศครีมหรือว่าน้ำแข็งใสค่ะ เพราะว่าไอศครีมหรือน้ำแข็งใสนะคะ มีความเย็นใช่ไหมคะ ทำให้เรารู้สึกคลายร้อนได้เหมือนกันค่ะเด็กๆ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ดื่มน้ำมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนนะคะ เหงื่อของเราก็จะออกเยอะนะคะ ทำให้ร่างกายของเราขาดน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆควรจะดื่มน้ำมากๆนะคะ เพื่อเข้าไปทดแทนเหงื่อของเราที่เสียไปค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เล่นน้ำคลายร้อนค่ะ อย่างเช่นนะคะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ หรือว่าเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำ หรือง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ เล่นน้ำในกะละมังที่บ้านของเราได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์นะคะก็จะทำให้เราเย็นสบายค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้าก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ก็คือเปิดพัดลมค่ะ พัดลมก็จะช่วยให้เราคลายร้อนได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในฤดูร้อนนะคะ ว่าเราควรจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีค่ะ หนึ่งเลยค่ะเด็กๆก็คือทะเลค่ะ สองค่ะ สวนน้ำค่ะ สามค่ะ น้ำตกค่ะ และสี่ค่ะ ล่องแพนั่นเองค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำถ้าเราได้เล่นน้ำนะคะ เราก็จะรู้สึกคลายร้อนได้นะคะ แต่เวลาเล่นน้ำนะคะ เราควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อนไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่านะคะ เด็กๆสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้วค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะเด็กๆ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังคงมีผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง ดังนั้นนะคะ เด็กๆควรดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากเลยนะคะ เด็กๆด้วยวิธีการล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาออกข้างนอกเด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้ครูออยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ